มาเรงสวัสดีนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับตัว preview ในเทศกาล Lantern Rite ของ Genshin Impact นะฮะ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้ทำจับผิดขึ้นมาเปรียบเทียบระหว่างตัว Animation กับตัวเกมนะฮะ ว่าเหมือนหรือต่างกันตรงไหนนะครับ มาเล่นๆนะฮะ ไม่ได้กะเอามาบอกว่ามันไม่เนียนหรือยังไงนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย มาอันดับแรกเลยนะฮะ กับฉากเปิดเรื่อง ฉากเปิด พี วี นะฮะ จะเห็นว่าแสงอาทิตย์มาทางซ้ายนะครับ เหมือนกำลังจะลับขอบฟ้า แต่ในเกมตัวจริงนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นข้างหน้าครับ แต่มันก็มีสิทธิ์ไปตกทางซ้ายได้ใช่ไหม งั้นเรามาดูตอนพระอาทิตย์ตกทางซ้ายกัน จะเห็นแสงอาทิตย์นะฮะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ทางขวา เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นแสงเรืองๆสีส้มทางขวา แล้วก็จุดที่สองนะฮะ คือในภาพไม่มีตัวกระเรียนนะฮะที่เป็นเวทีอยู่ตรงกลาง และจุดสุดท้ายนะฮะคือ Jade Chamber หายไป หรือจริงๆมันอาจจะลอยอยู่ข้างบนสูงกว่านี้ก็ได้นะฮะ แต่เฟรมภาพไม่พอ ก็เลยอาจจะอยู่ข้างบนไปอีก เลยมองไม่เห็นนะฮะ ซึ่งจุดที่ผมใช้สังเกตการนะฮะ ตรงจุดนี้นะฮะ ซีนที่ไพมอน Traveler นะฮะกำลังเดินอยู่ในงานนะ เราจะเห็นมุมขอบซ้ายบนนะฮะ มีเด็กอยู่สามคนกำลังวิ่งถือโคมเสี่ยวไปนะฮะ เป็นชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะฮะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นเด็กน้อยทั้งสามคนนี้ที่ชอบเล่นกันตรงท่าเรือลิยุยนะฮะ มีหนูเฟย หนูลูลู แล้วก็หนูเม้ง ซึ่งพวกเขาจะชอบเล่นกันอยู่แถวบริเวณท่าเรือลิยุยทางด้านหมู่บ้านนะฮะ หรืออาจจะเป็นเด็กสามคนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะอยู่ตรงแท่นวาร์ปของเมืองลิยุยนะฮะ ต่อมาสิ่งที่สามนะฮะ เราจะเห็นหูเต๋าสิหลิงนายน้อย แล้วก็น้องไอติมนะฮะกำลังเดินเล่นอยู่ในงานนะ แต่ถ้าสังเกตแบบซูม สามพันเปอร์เซ็นต์ อยู่บนอยู่ซ้ายบนนะฮะ จะเห็นคนคนหนึ่งที่กำลังยืนพิงกำแพงใส่เสื้อขนสัตว์นะฮะ แล้วก็ตรงขามีสีขาวๆอยู่ อันนี้แค่เดาเล่นๆนะว่าน่าจะเป็นเธอคนนั้นนะฮะ สิ่งต่อมานะฮะ จะเห็นการอยู่กับพี่ชิงกำลังแจกโคมเสี่ยวนะฮะ แล้วก็มีพี่น้องสองสาวนะฮะ อยู่ข้างหลังคือบาบาร่ากับจีนนะฮะ แล้วก็จะเห็นสองคู่นะฮะ ชายหญิงที่แต่งชุดฟัตทุยนะฮะ ซึ่งคนเขาเดากันว่าเป็นวาดกับนาเดียนะฮะ ซึ่งเขาสองคนนี้ส่วนมากแล้วจะอยู่หน้าธนาคาร เป็นยามรักษาการธนาคาร Northland Bank ที่อยู่ในลิยุยนะฮะ แต่ดูจากสีผมของเธอนะฮะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่คนจะคิดครับ ฉากต่อมาจะเป็นฉากน้ำกระเพื่อมนะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าฉากนี้มีนกโคมไฟหลายๆอันนะฮะ มันคือบริเวณตรงท่าเรือลิยุยนะฮะ ซึ่งในฉากนี้นะฮะ เหมือนจะสื่อว่าเรือเป่ยโถของอินาซึมะนะฮะกำลังเข้าเทียบท่านะ แต่ว่าตัวใน เกมนะครับกับตัวในการ์ตูนจะค่อนข้างขัดแย้งกันนิดนึงนะเพราะว่าตัวในเกมทางขึ้นเรือนะฮะจะอยู่ทางด้านซ้ายซึ่งมีเวทีบังอยู่นะฮะ แต่ทางด้านขวาเนี่ยจะไม่มีเวทีบังเรือสามารถเข้ามาจอดข้างๆได้เพียงแต่ว่าทางขึ้นไม่มีทางขึ้นจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะเออก็ถือว่าแปลกๆนิดนึงหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรือเป่ยโถเล็กพอเหมือนเรือหาปลาทางขวานะฮะก็อาจจะเข้ามาเทียบท่าด้านข้างได้เหมือนกันเรือจะมีทางลงที่อยู่หน้าเรือเลยพอดีก็ไม่รู้แล้วฉากต่อมานะฮะก็คือฉากที่ชาวอินาซึมะนะฮะนั่งเรือเป่ยโถมานะก็จะมีท่านยาเอะนะฮะแล้วก็เป่ยโถแล้วก็มีน้องหย่อยนะฮะแล้วก็สองพี่น้องตระกูลคามิสโตะนะฮะแล้วก็ที่วิ่งผ่านไปแวบๆก็คือน้องหย่อยนั่นเองแต่จะสังเกตได้นิดนึงก็คือก่อนหน้านี้มีเด็กสองคนวิ่งผ่านไปนะฮะซึ่งอันนี้ผมเดาว่าเป็นสองพี่น้องที่ชอบมาเล่นอยู่ท่าเรือเมืองลิยุยด้านหน้านี้นะฮะซึ่งจะมีพี่สาวคอยมาประกบด้วยแค่เดานะแค่เดาแค่ดูจากสีผมแล้วเหมือนแล้วก็เป็นเด็กแถวนั้นพอดีด้วยฉากต่อมานะฮะก็จะเห็นน้องคลีกับชิชินะฮะซึ่งน้องคลีถือกิล tiger fish นะฮะมาด้วยนะครับดูมีความสนุกแล้วก็จะมีฉากแวบๆนิดนึงนะประมาณเฟรมสองเฟรมได้ก็คือ เป็นฉากที่น้องคีกับน้องชิชิจูงมือกันนะฮะจะเห็นแค่แวบเดียวเท่านั้นซึ่งเล็บของน้องชิชิจะเป็นสีดำนะครับเพราะน้องเป็นซอมบี้เนาะ ซึ่งต่อมานะฮะอาเบโดก็กำลังตามหาน้องคลีอยู่นะครับแล้วก็มีการระเบิดขึ้นอยู่ตรงเชิงสะพานทางซ้ายนะฮะซึ่งตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดที่อยู่ตรงหน้าข้างหน้าร้านขายอัญมณีซิงซีนะฮะแล้วก็จุดระเบิดของคลีนะครับคือตรงจุดนั้นที่อยู่ข้างๆโรงน้ำชาทียูนะฮะที่เป็นที่แสดงงิ้วของยุนจินนะครับ ฉากต่อไปอาเบโดก็จะรู้แล้วนะฮะว่าอีเด็กคลีอยู่ไหนนะฮะซึ่งถ้ามองดูทางซ้ายบนนะครับก็จะเจอโมนานะฮะกำลังตั้งแผงขายอะไรสักอย่างอยู่นะฮะกับกับดอลลี่นะฮะที่กำลังขายของอยู่แล้วก็รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะฮะในขณะที่โมนาเหมือนจะไม่มีลูกค้านะแล้วก็ทั้งสองคนก็มองไปยังที่ที่ที่คลีระเบิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือดอลลี่แค่มองโมนาที่กำลังมองเธออยู่แล้วโมนาก็หลบไปมองอีกที่หนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะซึ่งจุดที่พวกเธอทั้งสองคนกำลังขายของอยู่นะฮะก็คือหน้าร้านขายอัญมณีของซิงซีนะฮะซีนถัดมาเราจะได้เจอชาวซูเมรุนะฮะโดยเริ่มจากพี่ติ๊กกับคอเล่นะฮะแล้วก็ถัดมาคือไซโน่นะครับ แล้วก็ชาวแก๊งอาราลิโตะนะฮะกับคาซึฮะนะฮะที่กำลังขึ้นจากท่านะแต่จะสังเกตได้ว่าไม่มีเรือจอดเทียบท่าอยู่ทางขวานะฮะซึ่งฉากนี้จะอยู่ตรงท่าเรือลิยุยนะฮะแล้วก็ที่ที่คีระเบิดนะครับจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะซึ่งห่างกันไม่มากก็เป็นไปได้ว่าที่คาซึฮะมองขึ้นท้องฟ้านะครับเพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงระเบิดนะครับ ซีนต่อไปจะเป็นซีนสำคัญเลยนะฮะ ก็คือเหล่าเทพอาคอนทั้งสี่นะฮะ แห่งเทเวตนะครับ ที่เราได้เจอไปแล้วนะฮะ จะมานั่งรวมโต๊ะกันเพื่อกินอาหารนะครับ ซึ่งบนโต๊ะอาหารนะครับ จะมีอาหาร เจ็ด Parcel Bountiful Year Chili Mint Cornbread Bun ซึ่งฉากฉากนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะมาจากเพลง
如果突然想起我。
ซึ่งอันนี้เป็นเพลงที่ fan song fan art ของเกม Genshin Impact สร้างขึ้นนะฮะ ทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะช่องแล้วก็ช่องที่ทำแล้วก็ลิงก์เพลงไว้ให้บนทางขวานะฮะ ก็ไปฟังกันได้เพราะดี แล้วก็มาต่อกลับมาที่ฉากเทเวลเลอร์กับไพมอนนะฮะ จะเห็นว่าทางซ้ายมีเบนเน็ตเลเซอร์แล้วก็ฟิงนะฮะ ซึ่งถ้ามองไปทางขวาก็จะเห็นอีกคนหนึ่งคือ The Man of Monday นะฮะ คือไอ้ชายนั่นเองนะครับ ต้องไปตบมันทุกวันจันทร์นะ ซึ่งในฉากนี้นะฮะ เราจะเห็นแวบแวบหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นเหยียนเฟยกับผมเดาว่าเป็นเฮโซนะ อืม ยืนอยู่คู่กันนะครับ ถ้าในเนื้อเรื่องมีได้เจอกันจริงๆ คงจะมันนะฮะ สองคนนี้ <laughs> ซึ่งฉากต่อมานะครับ เป็นการรวมตัวกันของพิติก คอเล่ แล้วก็อาเบโด คลีชิชินะฮะ ซึ่งฉากนี้อยู่ในร้านน้ำชาของฮิยูนะฮะ ซึ่งข้างๆก็คือที่น้องคีไประเบิดตอนซีนเมื่อกี้นี่แหละ ต่อมาก็เป็นฉากรวมของโดริกับเจหลิงนะฮะ แล้วก็โกบ้า แล้วทางขวาก็จะเป็นน้องหย่อยนะฮะ ซึ่งโดริกำลังนั่งนับเงินที่ขายของได้ตะกี้ละมั้ง ต่อมาเป็นฉากรวมตัวของไอดอลนะฮะ แห่งเมืองมอนสเตดลิยุย แล้วก็สุเมรุนะฮะ ก็คือน้องบาบาร่า ยุนจิน แล้วก็ชาวบ้านนิโรนะฮะ กำลังสอนเต้นงิ้วกันอยู่ละมั้ง ข้อสังเกตตรงนี้นะฮะ คือพวกเธอสามคนยังอยู่ในโรงน้ำชาฮิยูนะฮะ ซึ่งข้างๆเป็นที่คีระเบิดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงทางซ้ายอาจจะมีซากหลงเหลืออารยธรรมของน้องคลีอยู่นะฮะ แล้วก็ที่น่าแปลกคือตรงนี้ไม่เห็นกลุ่มของอาเบโดกับน้องคีนะฮะ ฉากต่อมาเลยคือ Lotus Seed กับ Eight Bird Soup นะฮะ หรือก็คือเม็ดบัวนะ กับน่าจะเป็นไข่ตุ๋นนกนะฮะ ซึ่งยอมรับเลยว่าตอนแรกเห็นเป็นลูกตา <laughs> ซึ่งโมนากำลังกินอยู่นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นอิโตะกับไซโน่กำลังเล่นเกมการ์ดไพ่กันอยู่นะฮะ ซึ่งดูท่าทางแล้วอิโตะแพ้แน่นอน ซึ่งฉากนี้น่าจะกินอยู่ตรงหม้อไฟยักษ์ตรงร้านนี้นะฮะ อยู่ข้างหน้าเมืองลิยุยเลย แล้วก็ต่อไปเป็นซีนรวมของฮูเต๋ายาเอะนายน้อยแล้วก็น้องไอติมนะฮะแล้วก็มีน้องอายากะอยู่อีกคนหนึ่งกำลังอ่านนิยายหรือเปล่าซึ่งทั้งห้าคนนะฮะน่าจะอยู่ในร้านหนังสือวังเวนนะฮะซึ่งผมค่อนข้างเฟลนิดหนึ่งที่ไม่เห็น ยาเอกะการยูอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อไหร่สองคนนี้จะโคจรมาพบกันสักทีแล้วก็ซีนของเป่ยโถกับคาซึฮะนะฮะทั้งสองคนนั่งชมดอกไม้ไฟอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งจะอยู่ข้างใต้เวทีนกกระเรียนพอดิบพอดีเลยซึ่งถ้าเป็นในการ์ตูนนี้น่าจะมองไม่เห็นตัวดอกไม้ไฟนะ <laughs> แต่โดยปกติตัวเวทีนกกระเรียนตรงนี้ก็จะไม่มีนะฮะ แล้วก็มาถึงกลุ่มผู้นำชุมชนนะฮะทั้งสามเมืองนะครับได้แก่จีนหนิงกวงแล้วก็ อายาโตะนะฮะซึ่งอันนี้น่าจะขาดซูเมรุซูเมรุน่าจะเป็นพี่แต้มไหมหรือเป็นใครดีซึ่งแน่นอนว่าอยู่บน Jade Chamber นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าสามคนนี้รู้จักกันหรือเปล่านะฮะทำไมหนิงกวงถึงให้จีนกับอายาโตะขึ้นไปบนนั้นได้นะฮะแล้วก็มาฉากสุดท้ายนะฮะคือฉากของเสี่ยวนะครับที่มองเมืองลิยุยอยู่ข้างบนนะฮะอันนี้น่าจะเป็นพระราชวังอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างบนนะฮะอืมไม่รู้ว่าพระราชวังนี้ของใครเหมือนกัน <laughs> มันเข้าไม่ได้อะเออมันอยู่ตรงนี้รู้แค่นี้แหละนะโอเคฮะก็จบไปแล้วกับวิเคราะห์ตัวพรีวิวเทศกาล Lantern Rite นะฮะขอย้ำอีกครั้งนะฮะว่าคลิปนี้เป็นแค่คลิปวิเคราะห์เอาสนุกเฉยๆนะฮะไม่ได้กะจะเอามาจับผิดหรือว่ากล่าวว่าตัว Animation ไม่สมจริงอะไรนะฮะอันนี้แค่เอามาทำสนุกสนุกเฉยๆครับเพราะว่าชอบเกมนี้นะฮะก็เลยรู้รายละเอียดค่อนข้างเยอะอืมโอเคฮะก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ